ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ทำนายฝันเลขมงคลนะครับ วันนี้เรามีความฝันมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคย ฝันว่ามีอะไรกับแฟนตัวเอง มีเพศสัมพันธ์ หมายความว่าอะไรกันบ้างในความฝันเหล่านี้ เริ่มกันที่ ฝันว่ามีอะไรกับแฟนเก่า ช่วงนี้หากจะพูดอะไรก็ระวัง เพราะคนอื่นอาจจะเข้าใจตรงข้ามกับคุณ มีโอกาสเจ็บป่วยหรือเลือดตกยางออกได้ จะมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ว้าว ฝันว่ามีอะไรกับแฟน ระวังสิ่งของที่คนแปลกหน้านำมาให้ อาจจะมีเจตนาอื่นแอบแฝงอยู่ มีโอกาสเจ็บป่วยหรือเลือดตกยางออกได้ ระวังต้องทุกข์ยากลำบากใจด้วยเหตุซึ่งเกิดจากบุคคลซึ่งมีวัยที่อ่อนกว่า ฝันว่าแฟนไปมีอะไรกับแฟนเก่า ว้าว ทำนายว่าการที่คิดไว้จะสมหวัง หรือจะมีโชคลาภในหน้าที่การงาน หรือในการค้าขายจะดีขึ้น ความฝันนี้อาจจะมีผลต่อคนที่อยู่รอบๆ ฝันว่ามีเพศสัมพันธ์ ฝันว่ามีเพศสัมพันธ์ทำนายว่าจะได้รับข่าวจากญาติมิตรที่อยู่ห่างไกล ระวังคนในบ้านจะมีเหตุร้าย หรือทรัพย์สินเสียหาย แต่จะหมดเคราะห์และได้ลาภตามมาภายหลัง ฝันว่ามีอะไรกับแฟนตัวเอง ทำนายว่างานไม่ราบรื่นจะติดขัด แต่ในดวงจะมีคนมาช่วยแบบฟลุกๆ มีคนคอยช่วยเหลือไม่ขาด ให้ระวังการเดินทางยามค่ำคืน ฝันว่ามีอะไรกับแฟนแล้วมีคนเห็น ทำนายว่ามีโอกาสที่จะได้เพื่อนรักมาเป็นแฟน ระวังอย่าไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้ว เพราะจะทำให้เกิดปัญหาตามมา บ้านแตกได้ การเสี่ยงโชคให้ลองมองหาโชคจากคนที่ไม่รู้จัก และต้องใช้ความพยายามถึงจะสมหวัง มาดูเลขมงคลจากความฝันเหล่านี้กันนะครับ เกี่ยวกับว่าการฝันว่ามีเพศสัมพันธ์ เลขมงคลเลขเด่นนำโชค สาม สี่ เลขมงคลเด่นรอง ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ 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 ห้า ห้า หก สอง หนึ่ง สอง หก ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภนะครับ เงินทองไม่ขาดมือนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกราบสวัสดีครับ